กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ มื้อนี้ผมสายล่าดับแนวอีสานอินดี้นะครับเนาะ มื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องล่าหนูป่าอ้อยพี่น้อง เอาเหยื่อพี่น้องครับ เหยื่อข้าวโพดนะครับเนาะ นี่ครับ คาดว่าหนูมันกะสิท่อนอยู่ครับพี่น้อง จั่งใดมาลุ้นนำกัน แต่ว่าไอ้ทางบ้านผมนะครับเนาะ เขาเจ้าหาหลายพี่น้องครับ หาแบบจนบ่มีหม่องสิหาแล้วพี่น้อง มัน 100 หลังคาก็หาอยู่ สมมุติว่า 100 หลังคานะครับ ก็สิหาอยู่ประมาณ 90 พี่น้องครับ คนที่บ่หาก็สิประมาณ 10 หลังคาเนาะครับเนาะ นี่ครับ ผมสิลองดาวนี่คือเก่าแหละพี่น้อง ผมก็เติมมาแล้ว น้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่นะครับเนาะ อันนี้คือสูตรเด็ดพี่น้อง ผมก็สิฉีดใส่ข้าวโพดพี่น้องครับ อันนี้สำหรับใส่กรงนะครับเนาะ แต่ว่ามื้อนี้นี่ครับ เอากรงมาสามหลังพี่น้องครับ กับนี่ผมก็สิเอามาลองนะครับเนาะ เพิ่นว่าจั่งใดก็บ่เข้าว่าซั่นว่า เดี๋ยวมื้อนี้น่ะผมสิลองให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะ ว่ามันสิเข้าหรือบ่เข้านะครับเนาะ ทางอีสานบ้านเฮามันกะสิแคะแน่พี่น้อง หนูครับ มันสิหลักครับผม เพราะว่าเขาเจ้าหาหลายนะครับเนาะ หมานบ่หมาน มื้ออื่นไปลุ้นกันครับ จั่งใดก็ไปเบิ่งหมายไปใส่นำกันนะครับเนาะ ไปเลยครับ มาเบิ่งหมายพี่น้องครับ ป่าอ้อยนะครับเนาะ ผมย่างเข้ามานะครับ นี่ครับผม ฮอยกัดพี่น้อง ผมจะเรียกหมายนี่แหละพี่น้องครับ แล้วก็มีฮอยควัดอยู่นะครับเนาะ มีใส่กับถิ่มไว้กับใส่กรงพี่น้องครับ เบิ่งฮอยควัดพี่น้อง ใหม่ๆ ครับผม มาลุ้นมาเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ ว่าสิได้โตบ่นะครับพี่น้องครับ ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งนำกันครับพี่น้อง เอา ขออนุญาตเอากับออกมาก่อนพี่น้องครับ ครับพี่น้อง สำหรับดักกรงนะครับเนาะ ผมก็สิเรียกหมายนี่ครับ หม่องหนูกัดอ้อยพี่น้องครับ นี่ครับผม ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งนำกันครับ แค่เฮาเฟียดไอ้นี่นะครับนะ เฟียดข้างๆ นะพี่น้อง นี่ครับ เฟียดระหว่างนี้ เอาหญ้ามากั้นๆ ไว้นะครับเนาะ เวลาหนูมันมา มันค่อยบ่ตื่นพี่น้องครับ นี่ครับ แต่ว่าผมก็สิมีแนวล่ออยู่พี่น้อง นี่ครับ น้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่แล้วครับเด้อพี่น้องครับ ถ้าเบิ่งถ้าลุ้นกัน คาดว่าหนูจะเป็นหนูเทาพี่น้องครับ ฉีดไว้เลยพี่น้อง นี่ครับ ฉีดล่อเลยครับ ฉีดใส่ข้าวโพดเลยนะครับเนาะ ประมาณนี้ครับ ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งนะครับเนาะ ว่ามันสิเป็นแนวใดพี่น้อง มื้ออื่นเช้ามาเบิ่งนำกันครับ แต่ว่ากับหนีบผมสิใส่ไว้นี้พี่น้องครับ ครับผม มาลุ้นกับหนีบนำกันครับพี่น้อง ว่าสิหมานบ่นะครับนะ นี่ครับ กับหนีบเฮา หมานนำกันครับ นี่แหละพี่น้อง กับผมก็สิใส่ไว้หม่องควัดกินนะพี่น้องครับ ประมาณนี้ครับผม ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งนำกันครับ ใส่ไว้ข้างๆ กันเลยนะครับนะ แต่ว่าสำหรับผมก็สิเอาปกแน่ก็ได้ครับผม ประมาณนี้ครับ หนูมันอาจจะเข้ามานี่นะครับเนาะ ไปเบิ่งหลังต่อไปครับ มันหมานนำกัน นี่แหละพี่น้องครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับนะ ผมคาดว่าผมจะเห็นไขว่มันแล้วพี่น้อง นี่ครับผม โอ้ สุดยอดครับผม มาพ้อไขว่แล้วครับ นี่ครับ มันมาอยู่ใหม่พี่น้องครับ ผมเบิ่งก็รู้แล้วนะครับนะ นี่พี่น้อง เบิ่งทางมันออกมาพี่น้องครับ นี่ครับ ทางมัน ทางแล่นผ่านไปเลยครับพี่น้อง คาดว่าสิเป็นหนูรุ่นเท้าอยู่ครับผม บ่น้อยนะครับนะ กะรุ่นเท้า รุ่นแขน รุ่นนี้อยู่ครับ ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องครับ ฮอยควัดก็ใหม่ๆ อยู่พี่น้องครับ เอา มาลุ้นมาเบิ่งนำกันครับผม ผมใส่กับไว้นะครับนะ นี่พี่น้อง ผมเรียกหมายแล้วครับ ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ มันมานำกันเนาะครับเนาะ จัดไปพี่น้อง เหลือกรงอยู่สองหลัง ดักกรงพี่น้องครับ ฉีดน้ำยาก่อนพี่น้อง มาพ้อทางหนูพี่น้องครับ มาเบิ่งนำกันพี่น้องครับ สุดยอดเลยครับผม โอ้ พี่น้อง เบิ่งครับผม ใส่บ่วงนี่ได้การนะครับเนี่ย ออดหลอดออดหลอดเลยพี่น้องทางครับ นี่ครับ เบิ่งกันนำกันพี่น้องครับ ใหม่ๆเลยนะครับเนี่ย นี่พี่น้อง เบิ่งมันแล่นครับผม โอ้ สุดยอดครับผม เอา ผมสิใส่กรงจุ่มไว้นี่แหละพี่น้องครับ มาลุ้นมาเบิ่งนำกันมื้ออื่น เดี๋ยวมันสิหมานบ่นะครับนะ ผมสิใส่กรงจุ่มกันไว้นะครับเนาะ ถ้าเบิ่งนะครับนะ มันหมาน มันหมานพี่น้อง โอ้ หมายนี่เหมาะพี่น้องครับ บ่อยากพากครับ บ่อยากพาก เบิ่งนำกันพี่น้องครับ เบิ่งครับผม เบิ่งขี้มันพี่น้อง เดี๋ยวเอาขี้มาเบิ่ง นี่ครับ ขี้บักใหญ่ครับผม โอ้ ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งกันมื้ออื่นเช้าพี่น้อง ดักกรงไว้นะครับนะ หลังนี้นะครับนะ ถ้าเบิ่งนะครับพี่น้อง มันหมาน มันหมาน ขี้ใหม่ๆเปียกๆพี่น้องครับ คาดว่าน่าจะออกยามมื้อเว็นก็ได้นะครับนะ หรือว่าออกค่อนสิแจ้งพี่น้อง เพราะว่าขี้มันเปียกๆอยู่นะครับ ตอนนี้ก็สีพระอาทิตย์สิตกดินแล้วล่ะพี่น้อง ยามแลงๆนะครับเนาะ เอาไปใส่กับพี่น้องครับบัดนี้ อันนี้ก็ถิ่มไว้นี่แหละพี่น้องครับ มันหมานครับพี่น้อง นี่ครับ หลังนี้ใส่ไว้นี่นะครับเนาะ ปากฮูพี่น้อง เหมาะๆพี่น้องครับ มาพ้อไขว่พี่น้องครับ เอา มันหมาน ที่ใส่ไว้นี่แหละครับผม เบิ่งทางมัน นี่ครับ เบิ่งทางรถพี่น้อง ยาวไปฮอดพุ้นแล้วพี่น้องครับ มันอยู่ข้างป่าอ้อยนะครับเนาะ นี่ครับ หมายเฮาก็เหมาะอยู่นะครับ แต่ว่าฮอยหมายเขาเจ้าพี่น้อง นี่ครับ หมายเก่าเขาเจ้าครับ ก็สิประมาณนี้นะครับพี่น้อง เอาใส่ไว้คือเก่าล่ะพี่น้องครับ มาลุ้นมาเบิ่งนำกัน นี่ ฉีดน้ำยาดาวนี่แล้วครับ คาดว่านะครับ มันสิ เขาเจ้าบ่คาดคิดนะครับเนาะ คิดบ่ถึงนะครับ ว่ามันสิมาอยู่จังซี่นะ เขาเจ้าใส่เที่ยหนึ่งสองเที่ยหรือเปล่าครับ แถวนี้มันเป็นหมายท้ายหมู่บ้านนะครับเนาะ มันก็สิดักไว้นี่แหละพี่น้อง ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งครับ เอา ประมาณนี้นะครับเนาะ ถ้ามันลงมามันก็สินี่แหละครับ ลงมานี่แหละ บ่รู้ว่าดาวนี่สิได้ผลบ่นะครับพี่น้อง ทางอีสานบ้านเฮานะครับ ไปลุ้นไปเบิ่งนำกัน กับเฮาก็มีอยู่ประมาณนี้แหละ 10 กว่าหลัง โอ้ พู้นน่ะพี่น้องครับ เหมาะอยู่นะครับนะ แต่ว่าผมก็สิเน้นป่าอ้อยไปนำนี่แหละพี่น้องครับ นี่ครับ ข้างป่าอ้อยนะครับนะ ใส่กรงไว้แล้วครับพี่น้อง สามหลัง โอ้ นี่พี่น้อง ฮอยมันแล่นนะครับ มุ่นเอเดแปนเออเติร์ดนะครับ จากหนูท้องขาว จากหนูพุกนะครับนะ ไป นำต่อพี่น้องครับ สำหรับคลองก็สิยาวไปพุ้นเลยพี่น้อง อีกป่าอ้อยป่าหนึ่งพุ้นนะพี่น้องครับ ส่วนนี้เขาเจ้าก็ตัดเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ นี่ครับ ส่วนที่ผมถ่ายให้เบิ่งนี่แหละครับ มัน เขาเจ้าตัดเรียบร้อยแล้ว มันเหลือคลอง ฮ่องน้ำนะครับเนาะ ฮ่องน้ำมีฮอยเขาเจ้าใส่อยู่นะครับนะ นี่ครับ ฮอยขอดหญ้าพี่น้อง มาลุ้นเบิ่ง ผมสิใส่นี่แหละพี่น้องครับ มันเหมาะแฮงนะครับเนาะ เบิ่งมันสิคือทางเหนือบ่ครับ สิคือทางลำพูนบ่ ลำพูน เชียงใหม่ ลำปาง มันสิคือกันบ่ครับ เบิ่งพี่น้องครับ โอ้ย เบิ่งครับผม สุดยอดนะครับ หน้าทางนะครับ พุ้นนะครับ ว่ามันทางรถไฟครับผม เบิ่งมันสิเข้าดาวนี่บ่ นี่แหละ ผมสิเรียกหมายนี่แหละ ประมาณนี้พี่น้อง นี่แหละครับ เอา ขออนุญาตมัดนะครับ ครับผม จังใดผมก็สิฟ้าวไปดักให้มันแล้วนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้ามาลุ้นนำกันนะพี่น้อง หมายงามอยู่ครับผม แต่ว่าบ่รู้ว่ามันสิเข้าดาวนี่ผมบ่นะครับนะ มันสิเป็นความจริงบ่นะครับเนาะ มาลุ้นนำกันครับผม ผมคิดว่าบ่น่าพลาดนะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามันหนูก็ถือว่าโอเคนะครับนะ หนูนี่มันมาแต่นี่แหละครับผม ไอ้ส่วนที่ว่าไอ้ผมถ่ายให้เบิ่งนั่นแหละครับผม เขาเจ้าตัดออกเรียบร้อย มันอาจจะท่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งมาลุ้นกันครับ จังใดผมฟ้าวไปใส่ก่อนนะครับเด้อ มื้ออื่นมาลุ้นกันครับผม ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องตอนเช้าๆนะครับเนาะ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ขึ้นแล้วล่ะพี่น้องครับ มาเบิ่งมายามหนูนำกันพี่น้อง สิหมานหรือบ่หมานนะครับเนาะ ใส่กรงไว้สามหลังนะครับเนาะ สามหลังแล้วก็กับประมาณ 10 หลังพี่น้อง ใส่กับไว้นะครับ เพราะว่าไอ้ย่างไปเบิ่งหมายแล้วเขาเจ้าอูดหนูหลายพี่น้อง เมื่อวานนะครับ ก็เลยใช้ได้ประมาณนี้นะครับเนาะ ไปเบิ่งครับพี่น้องครับ ไปเบิ่งหลังแรกเหมือนกัน นี่ครับหมาย หมายนี่ผมใส่กรงไว้ใกล้กันเลยพี่น้อง ที่แต่ว่ามีลั่นพี่น้องครับ มีลั่นครับผมนะครับ กรงนะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้บ่ลั่นนะ กับนี่บ่ลั่นครับผม กับนี่บ่ลั่นครับ โอ้ ดำคือลืออยู่พี่น้อง เอา เอา มาแล้วครับผม เข้ากรงพี่น้องครับ ดาวนี่ออกฤทธิ์นะพี่น้อง เดี๋ยวๆ สักแป๊บนึงนะครับ ขออนุญาตเก็บกับก่อนพี่น้อง โอ้ โอ้ บักใหญ่พี่น้องครับ ข้าวโพดเหี่ยเลยวะ เอ้า หนูป่าอ้อยพี่น้อง เจอดาวนี่ผมเป็นไรครับ ได้การพี่น้องครับ จังซี่เลย ไปเบิ่งหลังต่อไป ผมขออนุญาตเอาวางไว้นี่ก่อนนะครับเนาะ เอาวางไว้ก่อน ไป ไปเบิ่งหลังต่อไปครับ โอ้ย ขี้ข้างในขึ้นเลย เอามาเบิ่งหลังนี้ครับ หลังนี้ก็บ่ลั่นวะ หลังนี้บ่ลั่นครับผม ถ้าเบิ่งถ้าลุ้นนำกันนะครับนะ หมานน้อยหมานหลาย เพราะฉะนั้นแล้วแต้มแรกเขาก็มาแล้วล่ะพี่น้อง หนูป่าอ้อยนะครับเนาะ อยู่อีสานบ้านเฮาครับผม เอาเบิ่งนี่นะ นี่ ฮอยหนูกัดอ้อย พู้นน่ะ พู้นน่ะ ขี้มันน่ะ ใหม่ๆอยู่เด้น่ะ
หนูบ่นะ
เออ ขี้หนูเลยเนี่ย เบิ่งพู้นน่ะ ก้อนบักใหญ่
มันก็โตใหญ่ค่ะ
กรงนี่บ่ลั่นวะ ครับเดี๋ยวนะเก็บกลับก่อน กรงนี้ยังคือเก่าพี่น้อง โอ้เหมาะขนาดนี้พี่น้องครับ กลับบ่ลั่นเลยวะ ขออนุญาตเก็บกลับกันเด้อพี่น้องเด้อ
ห้อยไม้ไว้บ่เนี่ยพับใบอ้อยนะ
ห้อยไหม ใส่ไว้ปากไขว่บ่เข้าอ่ะ ไปเข้านั่นบ่ เป็นสลัดแท้ นี่ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง นี่มึงไขว่ไม่ไหมเลยนะ อย่ามันควดเอาพี่ไหม
มันฉลาดเนาะ
ฉลาดคักวะ
หนูจบปริญญาแล้ว
หนูสิหลายตัวอยู่
นี่บ่ควายมันเนาะ
เอออันนี้ละฮูมัน คนละอันไขว่กับตัวที่ได้อยู่ดอก เดี๋ยวเบิ่งถ้ารุ่นนำกันสิมานบ่อีก มีแต้มอีกบ่ เดี๋ยวไปเอาตังนี้ก่อนถ่ายอยู่นี่แหละ เอา
ได้บ่
เอาเข้ากง
เฮ้ย
พี่น้อง
ไหน
บ่เข้ากลับแต่เข้ากงครับผม
ตัวใหญ่บ่
นี่บ่ตัวหนู นี่บ่ตัวมันนั่นน่ะ
<laughs>
เอา บ่เข้ากลับแต่เข้ากงพี่น้องสองแต้มครับผม
มาแล้วแต้มที่สอง
จังซี่ครับ โอ้ใหญ่งามอยู่ครับผม <laughs> มันพี่น้อง เก็บกลับก่อน โอ้ตัวงามครับผมหนูป่าอ้อย ป๊าดบ่เข้ากลับเข้ากงวะ แต่บ่แม่นตัวเดียวดอกครับไส้เนี่ยครับ
เป็นตาหลายอยู่ติ
ไส้นี่นี่หลายตัวครับผม นี่ ถ้าไส้นี่นี่หลาย บ่ธรรมดาครับผม ได้ขวหนูป่าอ้อยแล้วพี่น้องครับ วันที่กลับไปหาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพกรุงไทย ทางใต้ทางเหนือก็สิได้แนวครัวแล้วล่ะมันไป เก็บหลังนี้ก่อน โอ้ ผลงานเฮาพี่น้อง สองแต้ม ติดกรง แต่บ่เข้าอันนั้นพี่น้องครับ มัน นี่แหละครับ วิธีการดักหนูป่าอ้อยนะครับ เหยื่อข้าวโพดเด้อพี่น้องเด้อ วิธีแก้นะพี่น้อง ใส่ดักกรงนะครับนะ เข้าดีพี่น้องครับ ใส่ไว้สามกรงเข้าสอง แต่ว่าไอ้ดาวนี่เขาน่าจะบ่ค่อยออกฤทธิ์ปานใด แต่มันผมก็สีดใส่ข้าวโพดอยู่นะพี่น้อง ดาวนี่นะครับ เอามาเบื้องหลังนี่ครับ เหลียวเบิ่งขี้มันหนูใหญ่นะครับนะ หนูป่าอ้อย กว่ากินแซ่บๆ พี่น้อง ไปเอาไว้นี่ก่อนกรง มา หลังนี่ก็เป็นตาถืกดีพี่น้องครับ
ดีดบ่
บ่ลั่น เหลือบ่กี่หลังเนาะ อยู่ข้างหลัง ใส่ไปนี่แหละ เดี๋ยวเบิ่งถ้าลุ้นนำกันอีก ภาวนาให้มันเข้ากลับอีกจักแต้มครับผม เรียกควายกินแซ่บ เอามาเบื้องหลังนี่พี่น้องเนี่ย คอดหญ้านะพี่น้อง
มีไม้
บ่ลั่นครับผม ใส่ไว้ปากฮูเลยนะครับ โอ้ เปลี่ยนมาลั่นอยู่นะครับ ผมคิดว่าหนู
บ่ฮู้นะ
นี่หนูนะ ถ้ามันเอาบ่วงมาใส่นะพี่น้อง เหมาะขนาดนะครับนะ แต่เมื่อนี้ผมเรียกกลับมา ครับผม เอาเก็บก่อน มึงฮูรถ มันอยู่ฮูเก่าครับผม มันอยู่ฮูน้ำนะครับนะ ฮูที่ว่าไขว่เก่าแต่แก่แต่โดดเลยนะครับ อันนี้ก็บ่ถืกครับ คุณนะ ทางก็เป็นเอาเตือนอยู่ โอ้ แล้วมันมีกรงอีกเนาะ ถ้ามันมีกรงอีก น่าจะ บ่น่าจะพลาดหรอก คิดว่านะ มัน
เดี๋ยวเจอกัน
นี่นะ ไม่ใช่อีก ในป่าอ้อยพี่น้อง ขี้กองไอ้นี่ โอ้ แม่นให้ผมตั้งเว้าเด้อพี่น้องเด้อ ขี้มันกองไอ้เลยอีหลีครับ เบิ่งผมสิเอามาให้เบิ่ง เบิ่งครับผม
ปาด
ไส้ใหญ่นะพี่น้องนะครับ มันสลาดนะครับ หนูไส้ใหญ่ บ่ธรรมดานะพี่น้อง มันบ่เข้ากลับครับผม แต่ว่าถ้าเป็นเหยื่อข้าวโพดเนี่ย เดี๋ยวผมโมดิฟายดีๆ ได้การนะครับเนี่ย มันต้องมีวิธีแก้นะครับ เพราะว่าผมรู้แล้ววิธีแก้เป็นจั่งใดนะครับ เล่นกรง ใส่ บ่ต้องกรงก็ได้พี่น้อง เล่นกลับนี่ก็ได้ครับ แต่ว่าต้องเป็นเหยื่อข้าวโพดครับผม
ขี้เป็นตาโตใหญ่คัก
วิธีแก้หนูป่าอ้อยนะครับเด้อ ผู้ใดมีความรู้ดีๆ ก็มาแลกเปลี่ยนกันนะพี่น้อง น่าจะเหลือหลังสุดท้ายหลังนี้เลย ง่ายเลย ฮอยขวดกระมุนเอเล่ครับผม บ่ลัน บ่ได้ผลนะครับ ดาวนี่นะครับ ดาวนี่กับขี้ไต้อยู่นี่บ่ได้ผลนะบ้านผมนะครับพี่น้อง ต้องเล่นข้าวโพดพี่น้องครับ ป่าอ้อยนะครับ บอกพ่อแม่พี่น้องนะครับ ผู้ใดยังบ่ทันได้รู้นะครับ หนูป่าอ้อยต้องเล่นข้าวโพดเด้อครับเด้อ ขอย้ำอีกทีหนึ่ง น่าจะเบิดแล้วนะ เดี๋ยวผมก็ โอ้ เพีย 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 อีกหลังนึง มันเบิดแล้ว บ่เข้าว่ะ บ่เข้าพี่น้อง เอ้า ก็หมดแล้วล่ะพี่น้องครับ หลังสุดท้ายแล้วล่ะครับผม กู้กับกู้กรงกันเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ กะหมานอยู่สองแต้ม เอาเป็นว่าติดตะกรงพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าๆ โอ้ เก่งกับเปียกเวิดหมอกลง หมายตีนบ้านครับ หมายท้ายหมู่บ้าน ครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับเนาะ ไอ้วิธีดักหนูป่าอ้อยก็เอาเหยื่อข้าวโพดเด้อพี่น้องนะครับ ดักกรงพี่น้อง ได้ผลอีหลีพี่น้องครับ ได้แนวไปกินแลงกินงายแล้วล่ะพี่น้อง นี่ครับ นี่ตัวงามนะครับนะ ตัวนี้น่าจะติดค่อนสิแจ้งพี่น้องนะ แห่นได้น้อยเดียว ตัวนี้น่าจะติดค่อนสิแจ้งครับ อันนี้บ่ลั่นนะครับเนาะ แต่ว่ากับหนีบนะครับ บ่ได้ผลนะครับนะ ต้องโมดิฟายใส่ข้าวโพดนะพี่น้อง ได้ผลแน่นอนนะครับนะ หนูป่าอ้อยนะครับ มันมักข้าวโพดพี่น้องครับ ผมสังเกตบ้างละ บ่พลาดแน่นอนนะครับนะ สำหรับมื้อนี้นะครับนะ ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ คลิปหน้า EP หน้า มาลุ้นกันนะครับ ว่าสายล่าดับแนวอีสานอินดี้นะครับ สิเฮ็ดคลิปหยังลงให้พ่อแม่พี่น้องติดตามรับชมนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้นะครับ ผมก็สิขอตัวลาไปหาอ่อมหนูกินแซ่บๆ ครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ